สวัสดีครับวันนี้ก็พบกันเหมือนเช่นเคยนะครับกับ Mart Lopburi ตามหาพระบ้าน สวัสดีพี่ๆท่านผู้ชมที่มารับชมทุกท่านด้วยนะครับทั้งใหม่และเก่ายังไงผมขอฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับและเพื่อไม่พลาด อี พี ต่อไปนะครับพี่ๆเพราะเพราะผมจะมีพระดีๆมาแบ่งปันทุกๆวันนะครับผมจะหยุดทุกวันเสาร์นะครับ วันนี้ครับก็จัดให้ อี พี พิเศษนะครับองค์ละสองร้อยทุกหมายเลขนะครับผมบางหมายเลขจะมีสององค์ด้วยนะครับผมดูให้ดีๆนะครับพี่ๆท่านใดสนใจพระเครื่องนะครับเพิ่มไลน์หรือแอดไลน์หรือโทรได้เลยครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด เก้า สี่ หนึ่ง หก ห้า หก นะครับผมวันนี้นะครับพี่ๆก็จะมี ยี่สิบสี่ หมายเลขนะครับเหมือนเช่นเคยนะครับผมเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเราเริ่มรับชมองค์แรกของวันนี้กันนะครับองค์ที่หนึ่งที่สองของเราวันนี้จะเป็นเหรียญพระชัยหลังช้าง ปีสามสิบหลังพปลนิยมนะครับพี่ๆปลุกเสกโอ้โหเกจิแบบทั่วฟ้าเมืองไทยนะครับหนึ่งในนั้นก็มีหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุงนะครับในปีสามสิบนะครับพ่อเปิ่นวัดบางพระโอ้โหและเกจิอีกมากมายนะครับเหรียญสวยแชมป์เลยนะครับพี่ๆเหลืองอลามทองเลยนะครับเป็นเหรียญที่น่าเก็บน่าสะสมมากๆนะครับนี่หมายเลขสองเหมือนกันครับนี่สวยปิ๊งๆเลยนะครับพระชัยหลังช้างน่าเก็บมากๆเลยนะครับราคานี้ไม่มีแล้วนะครับพี่ๆหลังพปลนิยมด้วยนะครับวันนี้มาแบ่งปันกันนะครับผมหมายเลขสามของเราก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อโอดวัดจันเสนนะครับพี่ๆเป็นเหรียญรุ่นพิเศษนะครับผมเหรียญทองแดงสวยๆไม่ผ่านการใช้เลยนะครับคมชัดทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะครับผมนี่ท่านใดสนใจมีโค้ดตอกนะครับมีมุมมีทางก็ปิดได้เลยครับหมายเลขสี่ของเราก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเพี้ยนวัดเกินกฐินนะครับเป็นเหรียญพุ่งเข้าบินแจกทานไม่ค่อยพบเจอเท่าไหร่นะครับนี่ยิ่งราคาอย่างนี้นะครับพี่ๆเพราะว่าเป็นเหรียญถือว่ายุคเก่านะครับปีสี่แปดนะครับผมนี่ท่านใดสนใจมีมุมมีทางก็ปิดได้เลยนะครับหลวงพ่อเพี้ยนหมายเลขสี่หมายเลขห้านี่โอ้โห เป็นสิ่งหลวงพ่อเพี้ยนกระไหลทองแบบแชมป์เลยนะครับนี่เลื่อมพร้อมใช้ใส่กรอบพร้อมเลยนะครับกรอบก็เป็นร้อยแล้วมั้งครับพี่ๆเนี่ยสมัยนี้นะครับผมนี่สวยมากๆเลยนะครับเป็นสิ่งหลวงพ่อเพี้ยนวัดเกินกฐินนะครับผมหมายเลขห้าของเราหมายเลขหกของเราก็จะเป็นหลวงพ่อบุญมีวัดเขาสมอคอนจังหวัดลพบุรีนะครับนี่ ด้านหลังก็จะเขียนเลยนะครับใต้ ก้นก็จะอุดกิ่งนะครับผมเนี่ยท่านใดสนใจก็ปิดได้นะครับหลวงพ่อบุญมีเขาเรียกว่ารุ่นพนักอิงนะครับหมายเลขเจ็ดของเราจะเป็นเครื่องรางนะครับเป็นตะกรุดจานทุกดอกเลยนะครับพี่ๆอันนี้คือแบบโหราคาถูกย่อมเยามากๆเลยเก่าและก็แท้แน่นอนนะครับเป็นชุดตะกรุดนะครับผมเนี่ยหมายเลขเจ็ดสวยๆเลยนะครับผมห้ามพลาดนะครับหมายเลขแปดของเรานะครับพี่ๆก็จะเป็นเหรียญ รัชกาลที่ห้านะครับโรงเรียนในร้อยสวยๆเลยนะครับนี่หายากมากๆเลยนะครับรุ่นหนึ่งร้อยสิบเอ็ดปีโรงเรียนในร้อยปีสี่หนึ่งมีด้วยกันสามเหรียญนะครับหมายเลขแปดหมายเลขเก้าและหมายเลขสิบนะครับเนี่ยสวยซองเดิมหมดเลยนะครับพี่ๆอันนี้หมายเลขเก้านะครับท่านใดหาอยู่วันนั้นผมมีมาแบ่งปันสองเหรียญมีพี่ๆถามกันมาเยอะนะครับ รุ่นนี้นะครับแล้วก็หมายเลขสิบก็สวยนะครับนี่กองกระสาบกรมธนารักษ์นะครับถุงเดิมๆแชมเปี้ยนเลยนะครับส้มแป๊ดเลยนะครับพี่ๆนี่หมายเลขสิบเอ็ดของเราก็จะเป็นนางขวักไม้แกะโบราณนะครับผมน่าจะเป็น ไม้พญางิ้วดำนะครับพี่ๆเนี่ยดูง่ายๆเลยนะครับสองร้อยถูกมากๆเลยนะครับหมายเลขสิบสองของเราก็จะเป็น หลวงปู่เหรียญหลวงปู่ทวดหลังเตารีดนะครับน่าจะมีโค้ดตอกปีสี่สามน่าจะเป็นปีสี่สามนะครับไม่ผ่านการใช้ผิวนี่โอ้โหดงม่วงเลยนะครับผมท่านใดชอบก็ปิดได้เลยครับหมายเลขสิบสองนะครับหมายเลขสิบสามของเราจะเป็นเหรียญเก่าทางชัยนาทหลวงพ่อเอียงนะครับพี่ๆนี่เป็นเหรียญเสมากระไหลทองสวยๆเลยนะครับมีกระไหลทองปะปลายนะครับวัดโคกเข็มนะครับพี่ๆปีสองพันห้าร้อยเจ็ดนะครับผมในเหรียญเดิมๆดูง่ายบ้านๆนะครับหมายเลขสิบสามของเราวันนี้นะครับหมายเลขสิบสี่ของเรานะครับพี่ๆจะเป็นเหรียญ หลวงพ่อจำเนียนวัดถ้ำเสือให้สองเหรียญเลยนะครับพี่ๆสวยเดิมๆนี่หายากนะครับท่านใดสนใจมีมุมมีทางก็ปิดได้เลยครับผมหมายเลขสิบห้าของเรานะครับนี่สองร้อยบาทหาไม่ได้แล้วนะครับหลวงพ่อจรัญปีสามสิบหกนะครับหลังธรรมจักรนิยมนะครับผมสวยเดิมๆเป็นเหรียญฝาบาทกระไหลทองนะครับครึ่งองค์ครับหมายเลขสิบหกของเรานะครับจะเป็นเหรียญวัดท่าแหนนะครับพี่จังหวัดลำปางปีหนึ่งสองนะครับผมหลวงพ่อ นองอะไรสักอย่างนะครับพี่ๆท่านใดสนใจรู้จักมีมุมมีทางก็ปิดได้เลยครับหมายเลขสิบเจ็ดของเราจะเป็นเหรียญพระจังหวัดอ่างทองเหรียญเก่านะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อเขียวทองแดงลมดำนะครับผมนี่เดิมๆเลยแท้ดูง่ายนะครับปีศูนย์แปดนะครับพระเก่านะครับวัดเสาธงทองจังหวัดอ่างทองเรานี่เองนะครับผมหมายเลขสิบแปดของเราจะเป็นขุนแผนไข่ผาซีกไม่ทราบที่นะครับเก่ามากๆเลยนะครับพร้อมกรอบนะครับผมเดี๋ยวท่านใดสนใจมีมุมมีทางก็ปิดได้เลยครับผมหมายเลขสิบแปดนะครับ ที่ยุงที่หิ้งเดิมๆเลยนะครับหมายเลขสิบเก้าของเราก็จะเป็นสมเด็จหลวงพ่อรวยปีสี่ห้านะครับผมรุ่นมหาบารมีนะครับพี่ๆนี่ท่านใดสนใจสวยคากล่องเลยนะครับสองร้อยบาทหมายเลขสิบเก้านะครับหมายเลขยี่สิบของเราจะเป็นเนื้อตะกั่วเก่านะครับผมเป็นพิมพ์หลวงพ่อโตครับสนิมแดงเนื้อตะกั่วเก่านะครับผมนี่เก่ามากๆนะครับแท้ดูง่ายหมายเลขยี่สิบเอ็ดของเราจะเป็นรูปถ่ายครูบาศรีวิชัยเก่าๆไม่ทราบปีไม่ทราบรุ่นนะครับเก่าแท้แน่นอนนะครับผมนี่ประหลอดฟึดเลยนะครับหมายเลขยี่สิบสองของเรานะครับพี่ๆจะเป็นเหรียญหลวงพ่อฟักวัดบันไดนะครับเหรียญเสมาปีหนึ่งเก้าพศลึกมากๆเหรียญนี่ม่วงสวยเลยนะครับจังหวัดอยุธยานะครับเป็นเหรียญที่ระลึกพระราชทานเพลิงศพนะครับพี่ๆแต่สวยมากๆพิธีปลุกเสกเกจิยิ่งใหญ่นะครับหมายเลขยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ของเราก็จะเป็นพระชัยหลังช้างอีกสองเหรียญนะครับหลังพบรนะครับผมสวยเดิมๆทั้งคู่เลยนะครับพี่ๆนี่ ไม่มีแล้วนะครับสองร้อยนะครับพิธีปลุกเสกยิ่งใหญ่นะครับผมยังไงผมก็ฝากนะครับพี่ๆกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมท่านใดสนใจองค์ไหนนะครับทักไลน์มาบอกหรือโทรมาบล็อกได้เลยครับผมก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้การสนับสนุนมารับชมกันนะครับแล้วก็อุดหนุนกันเสมอมานะครับยังไงผมขอจบ อี พี นี้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ